ฟาดหน้าชา แบมแบมซุปตาร์ดัง สุดจะทน โพสต์ลั่น น่ารังเกียจ สกปรกที่สุด ทั้งหล่อทั้งเก่งมากความสามารถรอบตัวสำหรับศิลปินเกาหลีสายเลือดไทยชื่อดัง แบมแบม กันพิมุก ภูวกุล หรือแบมแบมGOT7 และในวันที่ 28 ตุลาคมที่จะถึงนี้ เขาก็กำลังจะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกในไทย ชื่อว่า 2023 to 2024 Bam Bam The First World Tour Area 52 in Bangkok และได้มีการขายบัตรไปแล้วเมื่อวันที่ 10 กันยายนที่ผ่านมา แบมแบมสร้างสถิติใหม่ด้วยทำให้บัตร 20,000 กว่าใบ ทั้งบัตรนั่ง บัตรยืน โซเอาอย่างรวดเร็ว ภายในเวลาไม่กี่นาที ล่าสุดมีรายงานถึงการอัพบัตรราคาคอนเสิร์ตจนเกินจริง ทำเอาแบมแบมทราบเรื่องนี้ถึงกับขอเตือน แฟนๆ ว่าอย่าอุดหนุนเลย โดยแบมแบมได้ออกมาทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัว ระบุว่า บัตรอัพ ขอให้ทุกคนอย่าไปสนับสนุนเลยนะครับ คนแบบนี้น่ารังเกียจ สกปรกที่สุด เอาความพยายามของคนอื่นมาทำมาหากิน งานนี้ทำเอาหลายคนกดไลค์และรีทวิตกันเป็นจำนวนมาก